เจ็บใครทำกูเฮ้ย ไม่มีตังค์เลย ผมไม่มีตังค์ซื้อฮีโร่ใหม่อ่ะ มีตัวละครไหนให้ผมเล่นบ้างวะเนี่ยโอ้ คือผมอยากเล่นตัวละครตอนนี้ก็คือแต่ผมไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ ท่านผู้ชมดูดี แต่ที่ผมอยากเล่นมากที่สุดก็คือตัวเนี้ย
เจ้าแน่ใจหรือยังที่จะครอบครองสมบัติแห่งท้องทะเล
เจ๊แค่ โอ้โห โคตรเท่อะ ท่านผู้ชมดูดิ มันมีอาวุธตรงมือมันอะเจอบ้างเจอป่ะเนี่ย โอ้โหโคตรเท่อะ ไม่มี skin มาด้วยเหรอวะดู skin มันดิ
Fulfilling the people's wishes, praying to the heavens.
โอ้แม่เจ้า โอ้ย เอากระตุกกระตุกค้าง โอ้ย skin เป็นโคตรเวอร์วังอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ยกระตกเลยอ่ะ โอ้โหกด skin ทีโทรศัพท์ผมกระตกเลยอ่ะแม่เจ้า โคตรสด โอ้ย มันไม่มีให้ผมเล่นนะ โอ้โหที่ผมจะได้ไปสกัดก็ได้เหรอ เดี๋ยวจะไปต่อยหน้าแม่ทีหนึ่ง มา โอ้โห ตัวเมื่อกี้โคตรเท่จริง ท่านผู้ชมเจอเปล่า โอ้โห กด โอ้โห กดทีนี่คือแบบโทรศัพท์ผมกระตกเลยอ่ะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาสกัดไปต่อยหน้าแม่เลย ทีมผมมีนาคอด้วยโอ้ยทีมมันมีตัวใหม่ด้วยเอาจริงๆผมเกลียดตัวใหม่มากๆเลยอ่ะ จริงนะโคตรเกลียดตัวใหม่อ่ะ แต่นาคอสกับลอเลี้ยวผมเนี่ย นาคอสกับลอเลี้ยวโลตันนะผมคิดว่ามันน่าจะเล่นเก่งนะดูถ้าเข้าไปแล้วมึงเล่นกากนะด่ามึงแน่เด็กกระโปรง จริง ที่มันบอกว่าข้าเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลแค่ แบบ ผมหาตัวละครมันไม่เจอเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะมาแย่ง buff แดงมันท่านผู้ชม เงียบๆนะอย่าบอกมาแล้วผมจะแย่ง buff แดงมันเงียบๆเงียบๆพี่มาแล้วน้อง buff แดงรอพี่อยู่ บอกเลยสกัดนี่ ผมได้ของชิ้นเดียวนะผมตีทีเดียวอ่ะผมใช้หมัดทีเดียวอ่ะตายอ่ะเรื่องจริงอะนะ ผมบอกว่าสกัดเป็นตัวที่โคตรแรง มาดิ ท่านผู้ชมดูผมต่อยตุ้มเป็นไงอ่ะ เอาดิผมได้ buff ฟ้าไอ้ผมได้ buff แดงนะครับ ผมได้ buff แดงนะ เอาดิเพื่อนตีมันนี่ เรียบตีดิอุ้ยเกือบตายว่ะ ช่วยผมด้วยเพื่อนโอ้ เกือบตายนะฮะแต่ผมได้ buff แดงมันนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย มันยังไม่มีของจะบอกให้ พี่ยังไม่มีของผมรอพี่ก่อน ตีไม่เดี๋ยวพี่เกือบตายโอ้โหเดี๋ยวรอผมได้ Broken Spear ก่อนนะ โหดูดิ มือมันโคตรใหญ่ฮะท่านผู้ชมดู โอ้โหกล้ามหลังมันนี่เป็นมัดๆอ่ะ ต้องรอมีของนะ เดือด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 เอามาละเพื่อนเฮ้ยขอป่าสักตัวสองตัวไม่เป็นไรนะ ขอป่าหนึ่งตัวแล้วนาคอส เอาดิเพื่อนผมมาแล้วผมมาแล้ว เอาดิ ต่อยผมมาแล้ว เอาดิเวียงโอ้ยเกือบตาย โอ้โหเคลลี่ไม่ตามมา เอาเพื่อนต่อยเรียบร้อย ต่อยไปหนึ่งทีเกือบตายฮะ จะเอาปะล่ะจะเอาเข้ามา จะเอาเข้ามาตายเรียบร้อยอุ้ยหมัดเขาแรงอะ แค่ เฮ้ยหมัดแรงจริง ต้องรอมีของสักชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวรอพี่มีของสักชิ้นเดี๋ยวรู้เรื่อง ต่อยทีเดียวนี่ หัวขาดอะ จริงนะ เอาดิเพื่อนเวียงไปเมื่อกี้ตายโอ้ยหมัดโคตรแรงหมัดโคตรแรงเอาดิ หมัดผมโคตรแรงอะตอนเนี้ย ใครใครก็เอาผมไม่อยู่มาดิมาเลยมาเลยถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้นาคอตายไอเด็กกระโปรงเอ้ย มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย ผมว่านาคอนไม่ได้เล่นไม่เป็นแน่ๆเลย ใช่ปะ นาคอนผมว่ามันเล่นไม่เป็นเว้ย เอามาล่ะ เอามาดิต่อยไปหนึ่งทีโอ้ยเกือบตายเอาดิผมไม่ปล่อยผมไม่ปล่อยโอ้ย ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนต่อยตี มาดิอย่าหนีไอ้น้องอย่าหนีโอ้โห มึงหนีกูทำไมวะ ไอ้พวกกากนี่ชอบหนีนะจะตายอยู่แล้ว โอ้ยแวนมาชิบหายแล้ว เอาเนี่ยกลางไฟแดง มันพร้อมแล้วโต้มาหนึ่งที่ โอ้ยจะตายเอ้ย ผมจะตายชาร์จมาแล้วเพื่อน ผมชาร์จมาแล้วต่อยหนึ่งที่อุ้ยตายไม่รอด ไม่รอดครับผมไม่รอดไม่รอด ผมชาร์จมาแล้วนะ เดี๋ยวมาอยู่ในป่าเพื่อนนี่ไงนี่ไงตีหนึ่งที่โอ้ยเกือบตายว่ะ กลับบ้านก่อนเอาดิผมชาร์จมาแล้ว ชาร์จแล้วเพื่อนผมชาร์จแล้วแหวนที่ไหนวะโอ้ยแหวนไม่มา อุตส่าห์ชาร์จหมัดรอแล้ว เอามาละเพื่อน เรียบร้อยตาย เอาดิตามดิเพื่อนโอ้โหยไม่มีใครตามเลยอ่ะโอ้โหผมตายฟรีดิจังหวะเนี้ย เวลาผมเข้าก็ไม่มีใครเข้าโอ้ ไปช่วยนะโอ้ยเอาเร็วมาเร็วมาเพื่อนเอาเร็วมาเร็ว เอาเร็วมาเร็ว เอาเร็วมาเพื่อน เอาไปหนึ่งที่ตายไม่รอด ผมชาร์จหมัดผมโคตรแรงอะตอนเนี้ยมาเลย เรื่องจริงนะ ให้ผมได้ต่อยเลย เมื่อสมัยเรียนเลยผมนักเลงผมบอกให้ หมัดผมก็แรงเท่าสกัดนั่นแหละเรื่องจริงเลยนะ เอาป้อมเพื่อนเอาป้อมเอาป้อม มารวมดิ โอ้ยเพื่อนช่วยด้วย ช่วยกูเพื่อนโอ้ยกูตายดิโอ้โห ออกมาแล้วเพื่อน มันตายกันหมดแล้วเหรอ โอ้ยเอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิเพื่อนมึงจะดีไปไหน มึงจะดีไปไหนมึงจะดีไปไหนฮะอย่ามาเหิมเกิมกับพี่ เอาล่ะเพื่อน ต่อยไปหนึ่งทีโอ้ย จบได้นะเพื่อน เอาดิต่อยป้อมไปหนึ่งทีเอาดิเพื่อนเอาดิ เอาดิสะบัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยตายเอาแวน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 แวนมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงแวนถอยก่อนถอยก่อนอย่าฆ่ากูเพื่อนจับกูเนี่ยโอ้ย ทีเดียวอ่ะ เอาเรียวมาเพื่อน มึงอยากให้มันรอดไปได้นะ เอามาได้ตายเลยเพื่อนเอาดิผมสะบัดได้แล้ว เอาดิ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจะตายโอ้ย โอ้ยเอาดิเพื่อน โอ้ยจะตายกูจะตาย เอาดิเพื่อนต่อยไปหนึ่งทีโอ้โหเอ้ยต่อยไม่โดน เอาดิเพื่อนผมมาแล้วนะ เอาดิตายไม่รอด ผมบอกเลย
An ally has been defeated.
โอ้ยใครได้มาก่อนวะดูไม่ทันวะเฮ้ย แวน เอาแวนเพื่อนโอ้โหเอ้ยมึงไม่ดูป้อมกันวะ ผมชาร์จมาแล้วปล่อยสะบัดไปหนึ่งทีมาดิมาดิผมชาร์จมาแล้วมาดิ เอออย่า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  สวยฮะเพื่อนโอ้โหนาคอยมึงไม่เชียร์กลางล่ะโอ้โหเชียร์ล่า โอ้ย
Tower has been destroyed.
โหต่อยโคตรแรงอะต่อยทีสร้างความเสียหาย1 ล้านเมื่อกี้ เจอปะ เอาปะล่ะเร็วมา โอ้ยเร็วมาไม่โห อย่าให้แพ้นะเห็นไหมผมไม่ได้เล่นป่ามันก็จะแพ้อย่างนี้แหละโอ้ มาดิมึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าวต่อยไปหนึ่งที มึงอย่าห้าว
An ally
โอ้ยแพ้แล้วเนี่ย
defeated.
ฉันมาแล้วจังหวะนี้ ผมฉันมาต่อยไปหนึ่งทีมาดิแวนแวนอย่าห้าวโอ้ย โอ้โห แพ้ได้ไงวะเนี่ย ผมอุตส่าห์แบกไปทั้ง9ตัว อ๋อนาคอสมันกากนี่เองไอ้โง่เอ้ย ป่าไม่เป็นมึงก็ยังจะป่าไอ้ควาย โอ้
Freedom. All I want is freedom.
ดูดิ574โอ้โห ผมได้อันดับ2อะท่านผู้ชมดูดิ อันดับ2อะ แบกขนาดไหน เออ โอ้โห ราบคาบเลยตอนนี้ราบคาบ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บ